รุ่งเช้าของหมู่บ้านเล็กๆริมป่าดงใหญ่ เสียงไก่ขันปลุกชาวบ้านให้ลุกขึ้น เริ่มทำงานตามวิถีเรียบง่าย บ้านแต่ละหลังสร้างโดยไม้ไผ่และหญ้าคาเรียงรายอยู่ใกล้ลำห้วย ผู้คนส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา ปลูกข้าวปลูกมัน แล้วก็หาของป่ามาเลี้ยงครอบครัว บางครอบครัวก็เลี้ยงวัวควายเอาไว้ใช้งาน มีเพียงไม่กี่คนที่เป็นพรานป่า ซึ่งถือว่าเป็นผู้กล้าหาญและชำนาญที่สุดในการเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่ดุร้าย ในหมู่บ้านแห่งนี้มีพรานเฒ่าผู้หนึ่งชื่อว่าตาอิน อายุเกือบเกือบเจ็ดสิบปี แม้ว่าร่างกายจะเริ่มชราลง แต่ฝีมือการล่าสัตว์ของแกก็ยังคงเป็นที่ยอมรับของคนทั้งหมู่บ้าน ตาอินนั้นเป็นคนสุขุม พูดน้อย และมักจะสอนลูกศิษย์ด้วยความเข้มงวดเสมอ ลูกศิษย์ของตาอินมีอยู่สามคน แต่ละคนนั้นก็เป็นชายหนุ่มที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเรียนรู้การเป็นพรานอย่างจริงจัง ก็ได้แก่ไอ้สมชาย เด็กหนุ่มอายุยี่สิบต้นๆรูปร่างสูงใหญ่ แต่ไอ้นี่ใจร้อน แต่มีแรงกำลังมากที่สุด มักเป็นคนแบกของหนักเวลาติดตามตาอินเข้าไปในป่า เจ้าคำพอง หนุ่มร่างเล็กว่องไวฉลาด สายตาแม่นยำกว่าคนอื่นๆ เวลาออกหาของป่ามักจะเป็นคนเห็นร่องรอยของสัตว์ก่อนใครๆ คนที่สามก็คือเจ้าบุญมา หนุ่มรูปร่างกำลังพอดี ใจเย็นแล้วก็อดทน ชาวบ้านว่าเขาเป็นคนสุขุมใกล้เคียงกับตาอินมากที่สุด จึงมักจะได้รับความไว้วางใจให้ทำงานที่ละเอียดอ่อนมากกว่าคนอื่นๆ สามคนนี้ติดตามตาอินเพื่อเรียนรู้วิถีพราน ทั้งการใช้ปืนแก๊ป การดักสัตว์ การแกะรอย และการเอาชีวิตรอดในป่าใหญ่ พวกเขาเชื่อว่าการเป็นพรานนั้นมันไม่ใช่แค่การล่าสัตว์กินเนื้อธรรมดา แต่มันคือการปกป้องหมู่บ้านจากอันตรายด้วย เย็นวันหนึ่ง มีชายจากหมู่บ้านใกล้เคียงที่ชื่อว่าพ่อทัพ วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในหมู่บ้าน เขามาบอกกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านทั้งหลายว่า เสือมันฆ่าคนอีกแล้ว คราวนี้มันเป็นลูกชายของฉันเอง ถูกมันลากหายเข้าไปในป่าลึกโน่นนะ ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็ฮือฮาขึ้นด้วยความหวาดกลัว เพราะเสือที่ว่ามีชื่อเสียงเลื่องลือมานาน มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่มันคือเสือสมิง สัตว์ร้ายที่มีเวทมนต์ มันสามารถแปลงกายเป็นคนเพื่อหลอกล่อเหยื่อได้ ก่อนที่จะแสดงร่างที่แท้จริงแล้วก็ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม หลายปีมาแล้วที่เสือตัวนี้สร้างความหวาดผวาให้แก่ผู้คน บางก็ว่ามันเคยเป็นพรานผู้ละโมบที่ตายกลางป่าแล้วก็กลายร่างเป็นเสือ บางก็ว่าเป็นเสือแก่ที่ได้กินเลือดคนจนมันกลายเป็นวิญญาณร้าย แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ไม่มีใครอยากจะไปเจอมันแน่ๆเมื่อเรื่องเล่ามาถึงหูของตาอิน พรานเฒ่าก็ขมวดคิ้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปจัดการกับมัน ไม่อย่างนั้นหมู่บ้านแถบนี้คงไม่เหลือคนอยู่แน่ๆเลย เขาหันไปมองลูกศิษย์ทั้งสามที่ยืนฟังอยู่เงียบๆพวกเองเตรียมตัวกันให้พร้อม หากคิดว่าจะเป็นพรานจริงๆจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ เจ้าสมชายรีบตอบขึ้นมา ผมพร้อมแล้วครับตาอิน ต่อให้มันเป็นเสือหรือว่าเป็นผีผมก็จะล่ามันให้ได้เลย คำพองพยักหน้า ถึงว่าผมจะกลัวนะแต่ถ้าไม่ลองสู้ก็ไม่มีวันรู้หรอกนะอาจารย์ ส่วนบุญมานั้นพูดสั้นๆแต่หนักแน่น พรานเฒ่าจึงตัดสินใจพาลูกศิษย์ทั้งสามคนออกเดินทางสู่ป่าลึกเพื่อปราบเสือสมิงทันที ก่อนที่จะออกเดินทาง พวกเขาใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเตรียมอาวุธและก็เสบียงอาหาร ตาอินนำปืนแก๊ปเก่าแก่ที่ทรงพลัง ที่เขาใช้คู่ชีพมาโดยตลอด พร้อมทั้งมีดพระมีดหมอและตะกรุดคาดเอวที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา ลูกศิษย์ทั้งสามคนก็เตรียมเครื่องปืนแก๊ปคนละกระบอกลูกตะกั่วดินปืนมีดสั้น และเชือกสำหรับมัดสิ่งของ ตาอินยังคงเตือนว่า เฮ้ยพวกมึงอย่าลืมพกสมุนไพรแก้พิษแล้วก็ยากันสัตว์ต่อยไว้ด้วยนะเว้ย เพราะว่าในป่านั้นมีภัยมากกว่าที่คิดเอาไว้มากมายเลย คำพองเป็นคนออกไปเก็บสมุนไพรเช่นฟ้าทลายโจรขมิ้นชันใบหนาด มาผสมไว้ในกระบอกไม้ไผ่ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วกระบวนเล็กๆของพวกเขาจึงเริ่มต้นเดินทางขึ้นในตอนรุ่งเช้า พวกเขาเดินทางเข้าสู่ป่าดงใหญ่ เส้นทางนั้นเต็มไปด้วยไม้ไผ่และไม้ยืนต้นที่สูงใหญ่ เถาวัลย์พันเกี่ยวไปทั่ว สัตว์ป่าน้อยใหญ่ส่งเสียงร้องก้องไปทั่วทั้งป่า เส้นทางแรกก็ยังคงเป็นด่านที่ชาวบ้านใช้หาของป่ากัน แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปจนพ้นร่องรอยของคน สภาพป่าก็เริ่มเปลี่ยนเป็นที่เงียบสงัดทันที ตาอินสอนลูกศิษย์ไปตลอดทาง อย่างเช่นว่าเวลาพบกองมูลสัตว์ต้องดม และสังเกตว่ามันสดหรือว่ามันเก่า เพื่อบอกได้ว่าสัตว์เพิ่งผ่านไปได้นานเท่าไหร่แล้ว เวลาพบเศษขนหรือว่ารอยเล็บบนต้นไม้ก็ต้องเดาได้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหน พรานที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ยิงแม่นอย่างเดียวนะเว้ยแต่ต้องอ่านป่าให้ออกด้วย ตาอินย้ำขึ้นอีกครั้ง ลูกศิษย์ทั้งสามตั้งใจฟังแล้วก็จดจำ สองวันต่อมาพวกเขาก็เดินลึกเข้าไปในหุบเขาเรื่อยๆคำพองเป็นคนแรกที่สังเกตร่องรอย ตาอิน ดูนี่สิครับ รอยเท้าเสือหรือเปล่าครับ แต่มันใหญ่กว่าปกตินะผมว่า ตาอินก้มลงพิจารณา รอยเท้านั้นฝังลึกลงไปในดินที่ชื้นแฉะ แสดงว่าสัตว์ตัวนี้มันมีน้ำหนักมากมาย เขาขมวดคิ้วแล้วก็พูดขึ้นเบาๆว่า ใช่แล้ว มันคือเสือเสือตัวที่เรากำลังตามหากันอยู่นี่ จากนั้นพวกเขาก็เดินตามรอยไปจนถึงลำห้วยเล็กๆก็พบกับซากกวางที่ถูกกัดแหว่งจนเหลือแต่โครงกระดูก เนื้อของมันยังสดใหม่แสดงว่ามันเพิ่งถูกฆ่าเมื่อคืนนี้เอง ทุกคนเตรียมตัวกันให้ดี มันคงอยู่ไม่ไกลพวกเราแล้วล่ะถ้าเป็นแบบนี้นะ ตาอินสั่งการลูกศิษย์ทั้งสามคน คืนนั้นพวกเขาตัดสินใจสร้างเพิงพักใกล้กับลำห้วย ใช้กิ่งไม้แล้วก็ใบไม้ปิดบังไม่ให้แสงไฟส่องออกไป สมชายเฝ้าเวรแรก ส่วนตาอินนอนพักเพื่อเก็บแรง ไม่ทันข้ามคืน เสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นมาจากทางด้านป่า เจ้าสมชายสะดุ้งรีบปลุกพวกพ้องขึ้นมาทันที ทุกคนจับปืนเตรียมพร้อม ตาอินกระซิบขึ้นเบาๆว่า เฮ้ยพวกมึงอย่าพึ่งยิงนะ จนกว่าจะเห็นมันชัดเจน เพียงไม่นาน เสือใหญ่ตัวหนึ่งก็ก้าวออกมาจากเงามืด ดวงตาสีเหลืองจ้องมาที่พวกเขา ร่างของมันใหญ่กว่า ทุกเสือที่เคยเจอมา ขนลายพาดกลอนชัดเจน แสงจันทร์ส่องให้เห็นฟันที่แหลมคมของมัน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องชะงักก็คือ ดวงตาของมันนั้นประกายแปลกประหลาดเหมือนกับแฝงความคิด เหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา เสือสมิงเว้ย ตาอินพึมพำเบาๆเสือคำรามก้องจนป่าสะเทือน ก่อนที่มันจะพุ่งหายเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว พวกเขายกปืนขึ้นแต่ไม่ทันได้ยิงเพราะมันหายไปไวเกินกว่าที่จะเล็งได้ มันกำลังหยอกเราอยู่ เจ้าบุญมากล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด ตาอินนั้นก็ถอนหายใจยาว ใช่แล้ว มันไม่ใช่สัตว์ หรือว่าเสือธรรมดา การปราบมันน่ะต้องใช้มากกว่ากระสุนตะกั่วซะแล้วแบบนี้ เฮ้ยพวกมึง วันนี้เราต้องย้ายที่อยู่แล้ว เสือสมิงมันฉลาดมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน พวกเขาเดินลึกเข้าไปตามแนวป่า ป่าบริเวณนี้หนาทึบจนแสงแดดแทบส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน พื้นดินนั้นชื้นแฉะเต็มไปด้วยร่องรอยสัตว์ป่านานาชนิด เสียงนกเงือกร้องก้องจากยอดไม้สูง เสียงกวางผสมพันธุ์ดังเป็นระยะ แต่นั่นกลับทำให้ทั้งสี่รู้สึกไม่ปกติเลย เพราะตามธรรมชาติแล้ว หากมีเสือใหญ่อยู่ใกล้เสียงสัตว์อื่นๆนั้นควรจะเงียบหายไป แต่ว่าครั้งนี้มันกลับตรงกันข้าม มันกำลังล่อเราอยู่นะสิแบบนี้นะ ตาอินพึมพำพางกับชำเลืองสายตาไปรอบๆด้าน พอถึงช่วงบ่ายพวกเขาก็เดินไปถึงลานหินกว้าง มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน จึงได้ตัดสินใจพักกินข้าวกัน ระหว่างพักนั้น คำพองชี้ไปยังเงาต้นไม้ด้านหลังตรงข้ามแล้วก็พูดเบาๆอาจารย์ ผมว่ามันมีคนเดินมานั่นน่ะ ทุกคนหันไปมอง ก็เห็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เดินโซซัดโซเซเหมือนกับคนหลงป่า เขามีเลือดเปื้อนตามแขนขา ท่าทางเหมือนกับคนได้รับบาดเจ็บหนัก โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ชายคนนั้นร้องออกมาเสียงแหบพร่า สมชายนั้นก็ลุกพรวดพราดขึ้นด้วยความสงสาร คนแน่ๆเลยครับตาอิน เราต้องช่วยเขาครับ แต่ว่าตาอินนั้นยกมือห้าม เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าไป มันอาจไม่ใช่อย่างที่มึงเห็นก็ได้ ชายแปลกหน้าก็ยังเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆดวงตาสีเหลืองวาววับเหมือนกับสัตว์ สมชายไม่ทันสังเกต แต่ตาอินและบุญมานั้นเห็นได้ชัดเจน ถ้าเป็นคนจริงๆ เขาคงไม่กล้าเดินมาแบบนี้หรอกใช่ไหมอาจารย์ บุญมาพูดขึ้นเบาๆทันใดนั้น ชายแปลกหน้าก็หัวเราะออกมาเสียงต่ำ ก่อนที่ร่างกายของมันจะบิดเบี้ยว กล้ามเนื้อปูดโปนออกมา เสื้อผ้าขาดกระจุยกระจาย กลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ในพริบตา มันคำรามก้องจนใบไม้แถวนั้นสั่นสะเทือน เฮ้ยเสือสมิงเว้ย ทุกคนรีบยกปืนขึ้นเล็ง เสือสมิงกระโจนพุ่งเข้าใส่สมชายที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุด สมชายเหนี่ยวไกปืนแก๊ป เสียงดังสนั่นหวั่นไหว กระสุนตะกัวพุ่งเข้ากระแทกเข้าที่ไหล่เสือตัวนั้นเลือดสาดกระเซ็น แต่มันยังไม่ล้ม มันเพียงถอยไปสองสามก้าวแล้วก็คำรามขึ้นด้วยความโกรธเกรี้ยว เฮ้ยมันไม่ตาย เจ้าสมชายร้องคลั่นขึ้น ตายินตะโกนสั่งว่า โอ้ยกระสุนธรรมดาเอามันไม่อยู่หรอก พวกเอ็งเล็งไปที่หัวหรือว่าหัวใจของมันเท่านั้น เสือสมิงพุ่งเข้าใส่คำพองอย่างรวดเร็ว คำพองกลิ้งตัวหลบก่อนที่จะยิงสวนไป กระสุนเฉียดข้างลำตัวของมันไปเพียงนิดเดียว มันหันกลับมาแล้วก็แยกเขี้ยวใส่ บุญมาใช้โอกาสนั้นยกปืนยิงใส่กลางหน้าอกของมัน เสียงปืนดังสนั่น กระสุนฝังเข้าไป แต่มันไม่ลึกพอ เสือสมิงยังยืนหยัดได้อยู่ มันคำรามก้องแล้วก็ถอยหนีกลับเข้าไปในแนวป่า ทิ้งคราบเลือดไว้เป็นทางยาว ทุกคนหอบหายใจแรงด้วยความตื่นเต้น นี่เลยอำนาจของเสือสมิง มันไม่ใช่แค่สัตว์ป่า มันมีวิชาอาคมป้องกันตัว พวกเราต้องหาวิธีทำลายกำลังในตัวของมัน ตาอินพูดขึ้นเสียงหนัก สมชายถาม แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับตาอิน ตาอินนั่งลงบนหินหยิบตะกรุดออกมาจากเอวแล้วก็อธิบายขึ้นว่า สมัยหนุ่มๆนะข้าเคยได้ยินว่า กระสุนที่หล่อด้วยตะกรัวผสมตะไบพระ หรือว่ากระสุนที่เสกด้วยมนต์ขลังเท่านั้น มันถึงจะหยุดเสือสมิงได้ ตอนนี้เรามีกระสุนแค่ธรรมดา มันคงไม่สิ้นใจง่ายๆ แต่ทุกครั้งที่เรายิงมันก็จะเสียเลือดมากขึ้นแหละแต่ว่ามันไม่ตาย คำพองเสนอขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราควรตามล่ามันต่อ ไม่ปล่อยให้มันพักฟื้นใช่ไหมอาจารย์ ตาอินพยักหน้า ถูกต้องแล้วแต่ต้องระวัง เพราะว่ามันแปลงกายเป็นคนได้อีก มันจะใช้กลอุบายหลอกล่อเราทุกวิถีทาง พวกเขาก็เลยออกตามรอยเลือดที่หยดเป็นทางยาวเข้าไปในป่าทึบ แต่ไม่นานรอยนั้นมันก็ขาดหายไปอย่างน่าประหลาด เหมือนกับว่ามันหายตัวไปเฉยๆมันฉลาดกว่าสัตว์ทั่วไป มันรู้จักกลบรอยด้วย เจ้าบุญมาพูดขึ้นด้วย ตาอินจึงสอนให้ลูกศิษย์ว่า เวลาตามรอยสมิงต้องมองให้กว้างกว่าแค่รอยเท้า ให้ดูต้นไม้ ใบหญ้าใบไม้ที่หัก มันไม่สามารถปิดบังทุกสิ่งได้หมดหรอก พวกเขาเดินดูแล้วก็หาข้อมูลอย่างละเอียด จนพบว่าต้นไม้บางต้นนั้นมีคราบเลือดอยู่เล็กน้อย พวกเขาจึงตามไปต่อ จนไปถึงทุ่งหญ้าโล่งๆตาอินสั่งให้ทุกคน ตั้งกับดักขึ้นมาทันที สมชายนั้นก็ใช้แรงแบกไม้ไผ่ มาเหลาเป็นหอกแหลมๆฝังดินเป็นหลุมหลอกสัตว์ ส่วนเจ้าบุญมานั้นก็คอยเฝ้าอยู่ทางด้านรอบนอก ตาอินเองก็ยังคงนั่งสวดมนต์กำกับตะกรุดแล้วก็ลูกตะกั่วสองสามนัด หวังว่าจะเสริมพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ในคืนนี้ คืนนี้มันจะต้องกลับมาอีกแน่ๆตาอินพูดขึ้นอย่างมั่นใจ พอตกกลางคืน ป่าเงียบสงัดผิดปกติ ลมพัดแรงจนใบไม้เสียดสีกันดังกราวกราว พวกเขานั่งซุ่มอยู่ใกล้กับกับดัก สมชายกำปืนแน่นจนเหงื่อท่วมมือ เพียงไม่นาน เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาแต่ไกล แต่สิ่งที่ปรากฏกลับไม่ใช่เสือสมิง หากแต่มันเป็นหญิงสาวหน้าตาดีสะสวย นุ่งผ้าสิ้นเก่าๆเดินร้องไห้เข้ามา ช่วยด้วยเถิดข้าช่วยข้าด้วย ข้าหลงป่ามาหลายวันแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูดน้ำเสียงอ่อนหวาน เจ้าคำพองหน้าแดงเพราะว่าความสงสาร ผู้หญิงจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์ แต่ตาอินตะโกนห้ามทันที เฮ้ย พวกมึงอย่าเข้าไป นั่นมันเสือสมิง หญิงสาวเจ้านั้นหันมาสบตา ดวงตาเหลืองวาววับของมันทันที ก่อนที่มันจะแปลงร่างเปลี่ยนกลับเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ แล้วก็กระโจนพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง แต่คราวนี้มันเหยียบลงกับดักหอกไม้ไผ่ที่ฝังเอาไว้ เลือดสาดกระเซ็น มันร้องคำรามก้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พยายามดิ้นหนีแต่ว่าหอกปักลึกสมชายแล้วก็คำพองรีบยิงกระสุนใส่ไปพร้อมกัน เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วป่า กลิ่นดินปืนคลุ้งไปทั่ว เสือสมิงสะบัดร่างอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่มันจะถอยหนีหายไปในความมืดอีกครั้ง ทิ้งคราบเลือดไว้มากกว่าครั้งแรกด้วย มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายอาจารย์ บุญมากัดฟันพูดขึ้น ตาอินถอนหายใจ มันจะยิ่งดุขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันเจ็บ มันเจ็บแค้นพวกเราแน่ๆ ต้องเตรียมใจรับศึกใหญ่ซะแล้วพวกเรา หลังจากการปะทะครั้งก่อน เจ้าเสือสมิงบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังคงรอดหนีไปได้ตาอินรู้ดีว่าหากปล่อยมันไว้ หมู่บ้านหลายแห่งคงจะล่มสลายเพราะว่าความแค้นของมันเป็นแน่ พวกเขาจึงตัดสินใจไม่กลับบ้าน แต่จะตามล่ามันจนกว่ามันจะจบเรื่องนี้ รุ่งเช้าตาอินก็เรียกลูกศิษย์ทั้งสามมานั่งรอบกองไฟ เขาหยิบตะไบเล็กๆออกมา แล้วก็เริ่มขูดพระเครื่องเก่าที่ห้อยคอมานาน ผงโลหะเล็กๆตกลงไปในถ้วยไม้ไผ่ นี่คือตะไบพระ เวลาหลอมรวมกันกับตะกั่วกระสุนก็จะมีฤทธิ์เดชต่อต้านอาคมของสมิงได้ เจ้าสมชายถามอย่างสงสัย มันจะได้ผลจริงหรือครับหรือครับตาอิน ทั้งสี่คนก็ช่วยกันละลายตะกั่วในเบ้าดินเผา แล้วก็ใส่ผงตะไบพระลงไป จากนั้นก็เทลงแม่พิมพ์ไม้ จนได้ลูกกระสุนใหม่เงาวับ แฮ่มันจะได้ผลจริงๆหรือครับตาอิน เจ้าสมชายถามขึ้นด้วยความสงสัย ตาอินตอบหนักแน่น นี่เป็นวิชาที่พรานรุ่นเก่าเขาใช้กันมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมปราบสิ่งอาถรรพ์ได้เชื่อข้าสิ ตาอินนำกระสุนเหล่านี้มาสวดมนต์กำกับอีกครั้ง เพื่อให้เกิดความขลังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คืนนี้เราจะล่ามันให้จบ พวกเขาเดินตามคราบเลือดเก่าที่ทิ้งไว้เมื่อคืน จนไปถึงเชิงเขาที่สูงชัน ที่นั่นมีปากถ้ำมืดสนิทเหมือนกับปากงูยักษ์ กลิ่นคาวเลือดโชยออกมาแรงจนทุกคนต้องเอาผ้าขึ้นมาปิดจมูก ถ้ำนี้แน่ๆมันต้องอยู่ข้างในแน่ๆเจ้าคำพองกระซิบขึ้นเบาๆ ตาอินพยักหน้าแล้วก็เริ่มวางแผน คืนนี้เราจะล้อมมัน ข้าจะเข้าไปล่อมัน ส่วนพวกเองคอยยิง เมื่อมีโอกาสเข้าใจหรือเปล่า สมชายค้านขึ้นมาทันที แต่ว่าตาอินอายุมากแล้ว ปล่อยผมเข้าไปแทนได้ไหม พรานเฒ่านั้นส่ายหน้า พวกเองยังไม่รู้กลอุบายของสมิงพอ ข้าสู้มันมาตั้งแต่สมัยข้ายังหนุ่ม ข้าจะเป็นเหยื่อล่อมันให้เอง ทุกคนจำต้องยอมทำตามคำสั่งของตาอิน พอตกค่ำ พวกเขาก็ก่อไฟส่องทางแล้วค่อยๆย่องเข้าไปในถ้ำ ความมืดมิดปกคลุมไปทุกด้าน เสียงน้ำหยดดังติ๋งติ๋งเพิ่มบรรยากาศที่อึดอัด ทันใดนั่นเอง ดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่งก็ลุกวาวขึ้นจากความมืดมิด ตามมาด้วยเสียงคำรามที่ก้องกังวาน มนุษย์พวกเจ้า ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มาบุกถึงถิ่นของข้า เสียงนั้นมันไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงพูดของเสือสมิงจริงๆร่างใหญ่ๆค่อยๆเดินออกมาจากเงามืด เลือดแห้งกรังติดตามลำตัวของมัน แต่มันยังคงทรงพลังจนน่าเกรงขาม ตาอินตะโกนขึ้น คืนนี้นะคือคืนสุดท้ายของมึง พูดเสร็จเขาก็เหนี่ยวไกปืนทันที กระสุนศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้ากลางอกเสือสมิงตัวนั้น เสียงดังสนั่นหวั่นไหว มันคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด แม้ว่ายังไม่ล้มลง มันกระโจนใส่ตาอินทันที เจ้าสมชายกับคำพองยิงซ้ำอีก กระสุนเจาะเข้าตามสีข้างและก็คอของมัน เลือดสาดกระเซ็น เสือสมิงตัวนั้นดิ้นพล่านไปทั่วถ้ำท่ามกลางความชุลมุนนั้น สมชายก็ถูกตะปบเข้าที่แขนจนเลือดไหลอาบ เขากัดฟันไม่ร้องออกมาแล้วก็ใช้มีดพลาฟันสวนเข้าที่ขาของมันอย่างจัง เสือสมิงสะดุ้งถอยหลังกลับไป เจ้าคำฟอง ใช้ความว่องไววิ่งอ้อมไปทางด้านหลัง ยิงใส่ต้นคอของมันอีกนัด กระสุนทะลุเนื้อมันจนเสียงดังตุบ บุญมาที่เฝ้าระวังอยู่ทางด้านนอกรีบวิ่งเข้ามาช่วย เขาเล็งอย่างมั่นคงแล้วก็เหนี่ยวไก กระสุนศักดิ์สิทธิ์นัดสุดท้ายพุ่งตรงเข้าสู่หัวกะโหลกของเสือสมิงทันที เสียงคำรามสถานถ้ำดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างใหญ่จะล้มกระแทกพื้น หินสั่นสะเทือนเล็กน้อย เลือดไหลนองเต็มถ้ำเสือสมิงนอนแน่นิ่ง แต่แววตายังเปิดกว้าง เหมือนกับมันแฝงความแค้นเอาไว้ ตาอินก้าวเข้าไปยืนข้างร่างของมัน เขาชักมีดหมอขึ้นแล้วก็ท่องคาถา ขอถอนอาคมทั้งหลาย ปิดตำนานสมิงลาย อย่าให้ลุกขึ้นมาอีก จากนั้นเขาก็แทงมีดลงไปที่กลางหัวใจซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เลือดพุ่งทะลักออกมา ก่อนที่ดวงตาสีเหลืองนั้นจะค่อยๆดับลง ร่างเสือใหญ่แข็งทื่อในที่สุด ความเงียบเข้าปกคลุมถ้ำ มีเพียงเสียงหอบหายใจของทุกคน สมชายยกมือไหว้ มันจบแล้วจริงๆ ใช่ไหมครับตาอิน พรานเฒ่าพยักหน้า จบแล้ว เองทั้งสามได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เป็นพรานที่แท้จริงได้ รุ่งเช้าพวกเขาทั้งสามก็แบกร่างเสือสมิงกลับเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างแตกตื่นแล้วก็ดีใจ บ้างก็กราบไหว้บ้างขอบคุณพรานเฒ่าและลูกศิษย์ที่ช่วยปลดปล่อยจากภัยพิบัติครั้งนี้ ผู้ใหญ่บ้านกล่าวขึ้นมาอย่างซาบซึ้ง พวกเจ้าคือผู้กอบกู้หมู่บ้านของเราจริงๆขอบคุณพวกท่านจริงๆตาอินเพียงยิ้มบางๆข้าเพียงทำหน้าที่ที่ควรทำเท่านั้น ส่วนคนรุ่นใหม่อย่างพวกนี้นะจะต้องเป็นผู้สืบทอดต่อไป พูดแล้วเขาก็หันไปมองสมชายคำพองและก่อบุญมา ลูกศิษย์ทั้งสามต่างก้มศีรษะรับคำด้วยความภาคภูมิใจ คืนนั้นพวกเขานั่งรอบกองไฟอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เพื่อเฉลิมฉลอง สมชายนั้นแม้ว่าจะยังเจ็บ ก็ยังยกถ้วยเหล้าขาวขึ้นดื่มได้ คำพองเล่าเรื่องการยิงซ้ำด้วยเสียงหัวเราะ บุญมาก็ยังคงนิ่งสุขุมเช่นเคย ตาอินมองลูกศิษย์ทั้งสามแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า พวกเองจำเอาไว้นะ การเป็นพรานนะมันไม่ใช่ฆ่าอย่างเดียว แต่เพื่อปกป้องคน ปกป้องป่า แล้วก็สืบวิถีของบรรพบุรุษด้วย กองไฟลุกโชน สะท้อนแววตาทั้งสี่คน เสมือนประกาศว่า ตำนานเสือสมิงนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่ตำนานพรานเฒ่าและลูกศิษย์ทั้งสามคน จะยังคงเป็นเรื่องเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน